ล่าสุดทนายรัชพลฝากถึงจอนนี่ว่าอย่างนั้นนะครับ เอาก็ นะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ ทุกท่านนะเดี๋ยวผมขอปรับแป๊บหนึ่งนะฝากกดไลค์กดแชร์ ให้จอนนี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบนะครับ ก็เทปนี้ก็น่าจะวันก่อนนะครับผมพอดีผมอยู่สปป.ลาวนะผมไม่สะดวกในการทำคลิปนะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมมันยุ่งยากมากเลย ก็เลยแบบติดค้างไว้นะครับ ก็เลยมาพูดวันนี้แล้วกัน นะคือก่อนอื่นต้องบอกงี้ก่อนนะครับทนายรัชพลแกก็ดูช่องผมแต่ว่าแกอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิป นะครับซึ่งผมก็เอาคลิปของแกมาลงเยอะนะครับมันก็มีทั้งคลิปที่เป็นบวกกับตัวแกเองแล้วก็เป็นลบกับตัวแกเองต้องบอกงี้นะแล้วผมก็ไม่ได้อะไรคลิปนี้ผมก็ออกมาอธิบายเพราะว่าผมไม่รู้ว่าแกนี่ จะร้อนทำไมอ่ะนะ มันไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคลิปที่ผมเอามาลงอ่ะที่ผมตัด ช่วงที่แกพูดนะฮะคำพูดของแกเองผมก็เอาคำพูดของแกน่ะมาขึ้นหัวข้อนะผมก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ <laughs> แล้วแกต้องกังวลทำไมในเมื่อแกบอกตัวเองว่าแกเป็นกลางแกไม่ยุ่งกับฝั่งลุงพลป้าแตนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แกไม่ใช่ FC ลุงพลป้าแตนคือแกจะไปเดือดร้อนใจทำไมนะครับผมก็เลยอยากจะออกมาอธิบายสักนิดนึงเดี๋ยวให้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนแล้วกันพอดีมี FC ส่งมาให้ผมดู นะครับว่าทนายรัชพลฝากถึงจอนนี่คือทนายรัชพลฟังผมนะ ผมเอาคลิปทนายรัชพลมานี่มันหลายคลิปผมตัดมาเป็นหลายช่วง ที่ทนายรัชพลช่วยพี่นรินทร์ผมก็เคยพูดผมก็ชื่นชมอยู่นะเมื่อก่อนนะ ก็ดีก็ช่วยคดีนี้แล้วผมก็ยังพูดอยู่ว่า มันไม่แปลกว่า FC ลุงพลป้าแตนทำไมถึงอยากได้ทนายรัชพล นะครับเพราะว่าก็เห็นว่า ช่วย คดีของนายนรินทร์นี่นะครับผมเชื้อคมตาอะไรนี่นะได้นะครับ ชนะในชั้นฎีกานะครับหลังจากที่ติดคุกฟรีไปประมาณ1 ปีใช่ไหมล่ะผมก็ติดตามผมก็พูดถึงอยู่ คือทนายรัชพลจะให้ผมพูดแต่อะไร ให้ผมจะพูดแต่อะไร พูดแต่ว่าทนายรัชพลด้วยชนะคดีนั่นนี่ นะครับมันไม่ใช่คุณพูดเรื่องกกอกผมก็ต้องเอาเรื่องนี้ออกมานำเสนอว่าสิ่งที่คุณพูดมันก็จริงคุณไม่ได้เงิน นะฮะ มัน จะมาว่าผมมันก็ไม่ได้นะแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ว่าผมนะแต่ว่าเขาก็อยากให้ผมนำเสนอผมก็นำเสนออยู่แต่ทนายรัชพลไม่ได้ดูไง ผมนำเสนอมันหลายคลิปนะครับ อันนี้ผมชี้แจงก่อนนะแล้วผมก็ไม่ได้อะไรกับแกนะ ว่าอันส่วนที่แก พูดเนี่ยนะผมก็เข้าใจหมดเลยในฐานะยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยในฐานะแบบการนำเสนอผ่านช่องสื่อออนไลน์เข้าใจหมดแหละนะครับผมว่าคิดอะไรเถอะ คือรู้นะแต่มันมีประเด็นเราก็เอามาพูดคุยกันแค่นั้นเองไม่มีอะไร นะแต่ก็ดีฝากถึงช่องผมก็ ที่ผมไม่เข้าไปคอมเมนต์ช่องทนายรัชพลสักเท่าไหร่เพราะว่าผมพูดตรงๆนะ คือ FC ลุงพลป้าแตนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบผมถ้าผมเข้าไปเม้นเขาก็อาจจะแขวะหรือด่าผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่เข้าไปเม้นเพราะว่า FC ที่อยู่ในช่องทนายรัชพลส่วนใหญ่แล้วFC ลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ ที่อยู่ในนั้นน่ะเยอะ นะครับแล้วเขาก็แบบไม่ชอบผมเขาชอบพูดจาใส่ร้ายผมตลอดเลย นะครับผมก็เลยแบบไม่อยากเข้าไปคอมเมนต์ นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมก็เล่าให้ฟังนะ เอาเดี๋ยวให้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากแกสักหน่อยแล้วกันว่าแกพูดอะไร
มีช่องจอนนี่นะครับ ช่องจอนนี่ไปตัดอีก บอกว่าส่งเอกสารมาผมก็ไม่อ่านเพราะไม่ได้ตังค์ก็ผมจะไปอ่านทำไมอ่ะ ก็ถูกนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ถูกนะไม่ได้ว่าอะไรแล้ว จะฝากทำไม นี่งงไหมทุกท่านงงไหม คำพูดมันเป็นคำพูดของแกเองไปดูในคลิปได้แกก็บอกว่าผมไม่อ่านเอกสารเพราะมันไม่ได้ตังค์ลุงพลป้าแตนไม่ได้ให้เงินผมไม่ได้จ้างผม ผมก็แค่เอาคำพูดของทนายรัชพลมาขึ้นปกคลิปนะครับ เรื่องมันผิดตรงไหนเนี่ยงงไหมทุกท่าน แล้วแกจะร้อนใจทำไมแต่ถามว่ามันมี FC ไปด่าแกไหมมันก็มี FC ลุงพลป้าแตนที่ไม่ชอบแกนะไปด่าแกก็มีหรือ FC ฝั่งแม่น้องชมพู่อะไรอย่างเงี้ย FC ที่แบบฝั่งตรงข้ามลุงพลอะไรอย่างเงี้ยก็มีที่แบบไปต่อว่าแกนะเอามันก็เป็นเรื่องปกติเราอยู่ในสื่อ <laughs> เราเป็นคนพูดประเด็นใช่ไหมล่ะคนก็เข้ามาคอมเมนต์มันก็เป็นเรื่องปกติครับ อย่างผมไม่คิดอะไรนะแต่แกฝากถึงผมเนี่ยคือแกน่ะต้องบอกตัวเองไหมไม่ใช่มาบอกผมเอาจริงนะเพราะแกเป็นคนพูดเป็นคำพูดของแกเองส่วนเราจะตัดมามันก็เป็นสิทธิ์ของเราอีกนะเราไม่ได้ทำมาเสียหายนี่ถูกไหมล่ะผมไม่ได้มาด่าแกแล้วก็ไม่ได้อะไรผมก็แค่ตัดเอาคำพูดของแกพูดเองอ่ะแล้วก็เอามาลงต่อแล้วก็ใส่หัวข้อแล้วผมก็พูดเสริม ออกไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปด่าหรือไปตำหนิติชมอะไรไม่มีเลยนะผมก็พูดไปตามที่แกพูดว่าแกพูดแบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็ให้ FC เขาพิจารณาเอาเขาฟังเอาแล้วผมผิดอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วเอาฟังอีก พอดีมี FC ตัดมาแค่นาทีกว่าๆนี่มั้ง
ครับผมไปอ่านอะไรหนึ่ง อ่านเนี่ยนะครับ ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะผมอ่านไป เราไม่ใช่ทนายในคดีนะครับ อ่านไปก็เท่านั้น เต็มที่ก็มาวิเคราะห์ให้ FC ฟังมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกนะครับ ก็ฟังกันไปเมาส์กันไปนะครับสอง
ใช่
หนึ่งผมไม่ใช่ทนายในคดีสองผมก็ทำอะไรไม่ได้อะนะครับ ส่งเอกสารอะไรมา ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ
เขาไม่ได้จ้างพูดง่ายๆ
นะครับ
ความหมายนะ
ไอ้ไม่ได้ไอ้ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์อ่ะผมบอกตามตรงเลยนะครับฝากจอนนี่ด้วยนะครับไปลงใหม่นะไอ้คดีที่ผมช่วยมาแล้วไม่ได้ตังค์มันก็มีเยอะนะครับ คดีพี่นรินทร์นี่ผมคิดตังค์แต่ยังไม่ได้
ผมรู้แล้วผมก็พูดตลอดนี่ทนายรัชพลคือแกเข้าใจยากแล้วก็ไม่เข้าใจ เนี่ยผมจะพูดยังไงดีวะคือแม่งผมเนี่ยนำเสนอไปหมดแล้วไอ้สิ่งที่แกทำน่ะไปช่วยพี่นรินทร์อะไรผมก็นำเสนอไปหมดแล้วผมพูดไปหมดแล้วไอ้ที่แกบอกว่าแกไม่ได้ตังค์ผมก็พูดไปแล้วว่าแกบอกว่าแกไม่ได้ตังค์ผมไม่ได้พูดสวนทางแกเลยนะทุกท่าน เฮ้ทุกท่านช่วยกันคอมเมนต์อธิบายหน่อยครับผมอธิบายแทนผมหน่อย นะครับ ผมอยากรู้ว่า ให้ผมไปนำเสนอใหม่เนี่ยคือยังไงถึงมันจะ ผมไม่เข้าใจว่ามันไม่ถูกใจแกตรงยังไง นะครับ ผมเอามานำเสนอมันก็เป็นคำพูดของแกเองผมไม่ได้เอามาดัดแปลงไม่ได้เอามาพูดต่อว่าหรือเอามาอะไรคือไม่มีผมก็แค่เอาคำพูดของแกเองอ่ะมาพูดต่อ แล้วก็เอามาลงให้ FC ได้ฟัง แค่นั้นเอง นะครับ ก็ถูกแล้วไม่ได้ตังไง คือพูดง่ายๆทนายรัชพลกำลังจะบอกกับ FC ว่าถ้าระบวนว่าแตนจ้างนะแกก็จะอ่านเต็มที่ถูกไหม นี่เมื่อแกบอกว่าแกไม่อ่านเพราะว่าแกไม่ได้ตังค์ แต่ถ้าเขาจ้างแกก็ต้องอ่านแกก็ต้องทำเต็มที่ มันก็ถูกต้องแล้วนี่ มันเสียหายตรงไหนส่วนคดีที่ ไปช่วยพี่นรินทร์ก็ชื่นชมครับผมว่าก็ช่วยให้คนบริสุทธิ์ได้ หลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ย ไปหลุดชั้นฎีกา <coughs> นะครับก็สุดยอดแล้วครับมันอะไรล่ะทีนี้ <laughs> จะให้ผมชื่นชมทนายรัชพลแบบไหนอีก คือแล้วก็แบบจะไม่ให้ผมนำเสนอในสิ่งที่ทนายรัชพลพูดทุกอย่างเหรอมันไม่ได้เราก็ต้องนำเสนอทุกมุมทุกส่วนอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจผมนะ ผมก็ทำช่องทำข่าวผมก็นำเสนอทุกมุมแหละก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันกับทนายรัชพลนั่นแหละเพียงแค่ผมไม่ได้เป็นทนายเฉยๆแต่ผมก็ขำดีนะแกฝากเลยว่าผมไปลงใหม่ลงใหม่ยังไงวะก็เลยงงว่า คือจะบอกว่าเฮ้ยทนายรัชพล พูดว่า ไม่อ่านใช่ไหมไม่อ่านเพราะว่าไม่ได้ตังค์จะให้จอนนี่มานำเสนอว่าทนายรัชพล อ่าน <laughs> แล้ว แต่ไม่ได้ตังค์ มันก็ไม่ใช่เพราะว่าแกบอกว่าแกไม่อ่าน ให้ผมนำเสนอใหม่ผมก็ไม่รู้จะนำเสนอไปทางไหนผมก็เลยเอามาพูดถกแค่นี้แหละ นะครับเดี๋ยวฟังให้แกจบแล้วกันแกจะพูดอะไรอีกไหม
สักบาทเนี่ยนะครับก็ช่วยไปลงบ้างเออนะไอ้คดีที่เราช่วยมาเนี่ยนะครับมันก็มี อยู่หลายคดีนะครับที่ช่วยมาจนคดีดันจนสำเร็จนี่ล่าสุดคดีที่
ลง สารวัตรแจ๊ะ
ลูกรองนายกอบตนะครับยิงคนตายนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ญาติเขามาร้องผมนะครับสู้คดีกันมา7 ปีสุดท้ายศาลฎีกาก็ลงโทษนะครับจำคุก15 ปี 12 เดือน
อ๋อ
ชดใช้ค่าเสียหายอีก 500,000 นะครับคดีนั้นเนี่ย นะลูกนายรองนายกอบตยิงคนตายนะครับปรากฏว่าตอนหลังรองนายกอบตมามอบตัว
7 ปี
นะครับบอก
ก็อันนี้ FC ก็ส่งมาเขาบันทึกหน้าจอมาให้สั้นๆเอาก็นั่นแหละนะครับผมก็เข้าใจว่าทนายรัชพลเนี่ยก็ยอมรับนะผมก็พูดนะว่าแกก็มีฝีมือนะครับผมในการทำคดี นะครับแต่ช่วงนี้แกดุดันไปนะเห็นแกพูดในไลฟ์สดในแกดุดันเมื่อก่อนแกไม่เคยเป็นแบบนี้นะทุกท่านเมื่อก่อนแกจะนิ่มๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ใครไปเม็ดนิดเม็ดหน่อยแกซัด กลับหมดเลยครับผมไม่เครียดนะเรื่องพวกนี้ผมแบบสบายๆผมไม่ไปโต้เถียงไม่ไป ด่าทอกับช่องไหนอยู่แล้วนะครับผม มัน คือผมเพียงพอแล้วนะผมแต่ว่าผมก็จะสามารถพูดถึงได้ทุกช่องนะแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ไปมีอคติกับช่องไหนอะไรยังไงคือไม่ได้คิดตรงนั้น นะครับแต่ผมแค่ขำดีแล้วก็เอามาให้ FC ได้ฟังดู นะครับหลายคนเขามองทนายรัชพลว่าเขาไม่จ้างแล้วทนายรัชพลมาพูดโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมFC นะที่เขามองนะไม่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลุงพลป้าแตนก็ดีหรือ FC ฝั่งตรงข้ามก็ตาม นะครับเขามองงั้นผมไปอ่านคอมเมนต์อ่ะแม้แต่ช่องแกเองอ่ะผมไปอ่านดูผม ก็ยังขำเลยบางทีนะครับคือ FC เขาก็มองไปหลากหลาย นะครับส่วนเราเป็นเจ้าของช่องเราก็นำเสนอในมุมของเรานั่นแหละ นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับทุกท่านก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปบอกแกหน่อยแล้วกันว่าผมก็ลงหลายคลิปอยู่ของแกน่ะไม่ใช่ลงคลิปนั้นคลิปเดียวบ้าไปแล้ว <laughs> รู้สึกแกจะกังวลมากนะ นะครับเพราะว่าคือถ้าแกจะไปอวยลุงพลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่งามแล้วนะเพราะว่าศาลตัดสินมา2ศาลแล้ว <laughs> นะครับเราพูดกันไปตามตรงเพราะเมื่อก่อนแกก็เข้าข้างพูดเต็มที่อะนะเต็มที่แล้วก็เชื่อว่ายกอะไรอย่างเงี้ย นะครับเชื่อว่ารอดก็ว่ากันไป เอา นะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วผมไปดูนะแล้วจะรู้ว่าทำไมลุงพลถึงไม่รอด เรื่องของไทม์ไลน์ตอนก่อนไปรับพระแล้วก็ช่วงค่ำช่วง 16:07 น.ถึง 16:50 น.ที่แกหายไปช่วงนั้นนะครับช่วงที่ตามหาน้องชมพู่อะไรอย่างเงี้ย วันของวันที่11นะ ก็ลองไปฟังดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมคลิปตอนเที่ยงครึ่งผมลงไป นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจที่เอามานำเสนอเนี่ยคือว่ามันก็อยากให้เห็นในหลายมุมมองคือเรานำเสนอนี่ต้องย้ำว่าผมนำเสนอ ไปตามคำพิพากษานะเราก็ต้องดูส่วนว่าสิ่งที่ลุงพลผิดพลาดไป นะครับช่วงเวลาไหนช่วงไหนอะไรยังไงคนจะได้ทำความเข้าใจนะครับเราจะไปบอกว่าโอ้ยลุงพลบริสุทธิ์มันพูดไม่ได้นะเพราะว่าศาลตัดสินไปแล้ว FC ลุงพลป้าแตนก็ต้องเข้าใจในมุมนี้ นะครับฉะนั้นแล้ว ก็หาวิธีสู้ให้ รอดชั้นฎีกาถ้าชนะชั้นฎีกาผมก็ต้องนำเสนอไปรูปแบบใหม่ว่าเนี่ยลุงพลเขาชี้แจงอย่างนี้อย่างนี้เขาสู้แนวทางนี้ ส่วนศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นี่โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพูดมันก็จะวิเคราะห์ไปอีกมุมหนึ่งเนอะไหมครับมันจะนึกออกเนอะไหมครับแต่ตอนนี้มันนึกออกแค่ว่า อุ้ยศาลลงโทษ2ศาลแล้วนี่ เราก็ต้องไปย้อนดูเอ๊ะทำไมศาลถึงลงโทษ ศาลเชื่อว่าลุงพลเนี่ยทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็ไปดูว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ลุงพลเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับมันก็ถือว่ามันสอดคล้องกันอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องรอดูศาลฎีกา อันนี้ก็เข้าใจนะครับผม แต่โอกาสที่จะรอดนี่มันก็ค่อนข้างน้อยนะแต่ถามว่ามีไหมมี นะครับก็ อยู่ที่ความจริง นะฮะความจริงว่าลุงพลนะครับผมเป็นผู้บริสุทธิ์แท้หรือไม่ นะครับลุงพลจะเป็นแพะจะเป็นแกะ นะครับหรือจะเป็นอะไร <laughs> นะครับ แต่ผมว่าลุงพลไม่เป็นแพะนะแต่ถ้าเป็นก็อาจจะเป็นแกะก็ได้ งงละสิอ้าวงงก็คิดเอาแล้วกัน <laughs> ไม่เป็นแพะแต่จะเป็นแกะแทนนะครับอันนี้ก็แซวเล่นโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าที่แบบฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบนะคลิปนี้ก็พูดคุยกันประมาณนี้ผม ยังหาจังหวะไลฟ์สดไม่ได้นะครับยังเหนื่อยๆอยู่เพิ่งกลับมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปธุระอีก นะครับช่วงนี้อ้าวทุกคน สวัสดีครับ